ครับวันนี้เราก็จะมาตัด <laughs> ให้เก็บเศษสิ่งกิ่งไม้ที่เราตัดไปเมื่อวานไม่รู้ เก๋ใช่ไหม ที่เราตัดไปเมื่อวานนะครับ ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยครับ <laughs> เอียงต่อ เอาเลยวะได้เห็นเปอร์เซ็นต์อีกเลยเนี่ย หนึ่งเดือน
เออโชว์โชว์ที่ตัดเนี่ย
นี่ครับ ที่ตัดอันนี้เก็บได้มาตอนไปหาหน่อไม้อยู่ป่าหน่อไม้ครับ
โชว์โชว์โชว์กล่องนะครับนะ ที่ตัด
นี่ครับ
อ่า คมคมตัดโชว์ที่คมบ่
ผม
มันหนีบหนีบโชว์ดิ
เดี๋ยว
ไกลไกลไกลๆโชว์กล่องน้ำ
สีสาว แล้วก็ลงจะได้แล้วก็ตกหางเงือบ ครับ
โอ้คมมากเลยครับ อ่ะ
มันคอมจะต้องมีแรงบีบนี่ครับ ตัดได้หมด ต้องกินเยอะครับมันก็ตัดได้ครับแต่ต้องใช้สองมือ โอ้ตัดไม่ขาด ตัดขาดด้วยต้องไม่มีแห้ง
เอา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 กิ่งไม้เลย
โอ้ยชิมเลย เดี๋ยวตัดมา มันตัดขาได้แต่มันค่อยๆต้องค่อยๆตัดกันดิ ไม่บอก โอเคขอไปอยู่ อืมมันสีใจขึ้นหน่อย ไม่ถึง ไม่ชอบ เอานี้ลงมา อันนี้เลย นี่ครับหลังเลิกเรียนแล้วก็มาจัดเก็บกิ่งไม้ที่เราตัดไปเมื่อวานนะครับ ถ้าใบมันหล่นมันก็จะอันนี้เราก็รีบเลย พักที่ทำ
ดูดูครับมี มีตัวอะไรครับนี่ กินใบไผ่นี่ครับ
ใครเห็นจะชัดเลยเห็น
นี่ครับ กำลังกินใบไผ่ครับผม บางบางใบใบไผ่หนีบลงมากันเลยเพราะ อัน
มันกินไปไฟสด
เออ มันตอนนี้กำลัง มันยังไม่เหี่ยวเลย
เอาไปใส่นี่ มันกินไปไฟสดไปตัดให้มันเหลือเลย เจ้า ยังเหตุคือหกเลย ไปที่ฟังเลย เธอมันไม่อยู่แค่นี้
เฮ้ยดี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 มากเว้ย
ว้าว ปล่อยเลย เดี๋ยวฝาลงตุ่มองแตก
ดีดีดี
แรงคือดึงมาวะ ไออีคอนี่
ไม่ติดจังสิบอกวิธีเนี่ยโอ้ย
ต้องใช้อีขอฟันนะครับ
แบบเนี้ยนะ เนี่ยนะ
อืม
ครับเซียนมาร์คกลับมาจากโรงเรียนครับผม โอ้เอาเอาเอาได้หยังมาเนาะ ครับผม ได้หยังมาน่ะ ไหนโชว์ดิ โอ้
จะหล่นเลยวะน่ะ ยังเนี่ย ฮะ
ครับนี่ เริ่มเริ่มเริ่มปกติยัง
ฮะ
เริ่มปกติยัง
จริงเลย
เริ่มแปลนยัง
เปลี่ยนแล้วเบิดละ ชีชา โอ้หอยกระโดดเลย ดึงลงเลย เฮ้ยเฮ้ยแมงสันไม่จริงเลย มาแล้ว มันแทงหัวไปเลย ชีชา โอ้ โอ้ โอ้ยดีนะอ่อนขา
ลองขี่ไก่ถึงโอ
ดีนะเอาขาอันพังแม่งเลย เฮ้ยอยู่ชื่อนึง แม่งเธอนิดหน่อย
เป็นไรเป็นไรวะ
ตลกนิดหน่อยเดี๋ยวทับเนี่ย
เสียนครับ
ขี้ตลก ไม่ขี้ เสียมอกตกกระพางโดดโชว์หนึ่งทีขี้ตกหนีไม่เสือกตัวตาย
เรากำแพงมันจะล้มเห็นดี
เอาพี่เมื่อกี้ก็ตก เอาพี่
ๆจักแล้วเสีย
มันส่งโตอยู่อ่ะ เดี๋ยว
เอาเร็วเร็วมันสิคำยุ่งหวานแล้ว
ดีนะออนโตเลยท่าน ชอ ชอ แหมมันหนักเกินไป แม่งนี้มันหนักไปจริงๆอ่ะ บดยังเนี่ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้ สะอาด ตัดแล้วเลยต้นนี้
ตัดเลยวะ
อืม
นี่ครับมีดเป็นด้วยคมเคอันนี้ค่ะ ส่งไม่ใช้ได้ครับ <laughs> มีดมันไม่ค่อยดีครับ ไปยังอ่ะ แม่ข้าปลาขอตัวใหญ่แล้ว โอ้ ยังมีปลาคอตัวใหญ่ สวยเลย น้องโคตรแข็งเลยไม้เนี่ยไม้กระถินครับ แข็งมากเลยครับ
เฮ็ดดีๆระวังหนักนะ
บอลมึงอยากตกซื้อมากาพัก ตัดออกเลย พี่เอาทิ้งเลย
เอาลงนี่แหละ
ลงหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาลงเลย
แม่งพี่แกน แกนน้ำปุ๊บ
ครับเซียนรักโชว์นะครับ
ฮะ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว สำหรับจบคลิปนี้ก็คลิปหน้าก็จะตัดต้นพยุงต้นนี้นะครับ ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ มันยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ ถ้ามันเอ็นใส่โรงรถนะครับ ถ้าฝนตกมาดินอาจจะซุนะครับ แล้วอาจจะเกิดสาเหตุต้นไม้ล้มทับรถเสียตังค์ได้ครับ นี่เศร้าอย่างนี้จบเลยครับใครสนใจจ้างรีวิว สนใจได้ครับผม
นายมาร์คสระแก้ว
ความหมอนี่เลือดอาบแขนครับเฮ้ยมันแบนเลือดว่าแม่นบ่
เดี๋ยวเอา ไปสู้โอ้สุดยอดครับเซียนมาร์ค
ครับไปยังเสีย
เออเอาปุ๊บปุ๊บโผล่กอไผ่ไปเออเห็นเราอย่าง
โอ้ยจริงไปครับผม หลังทั้งอันเลยบ่
อืม
ใครสนใจให้รีวิวส่งมาได้ครับผมไม่เหี่ยวไงว่างเหมือนเนาะ น้องอันนี้เลยเขาหนังสำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับ ครับจบยัง
เดี๋ยวครับผมหลังจากตัดและเคลียร์กิ่งแล้วครับผม ครับโล่งนะครับต่างจากเดิมนะครับใครที่ดูคลิปแรกครับผมจะรู้ครับ นี่ครับเซียนมาร์คจัดการ
เซียนมาร์คเซียนมาร์ค